ที่เธอ
โอ้โห
เคยแปลกใจ ไม่รู้ พูดได้ไหม
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา
สวัสดีค่ะ
reaction เพลง
ที่ไม่รัก
ของวง PROXIE ค่ะ ไปดูกันเลย
Yeah. Oh.
มันดังนะเบา
จะทำอะไรไม่เคยถูกใจกับเธอสักอย่างแค่จะเดินไปไหนเมื่อไรต้องเดินกับเธอสักห่าง
ๆโอ้ แอบชอบคนเดียวกันเหรอ
ตั้งแต่ในวันนั้นมาจนในวันนี้เพื่อนคนนี้ไม่มีเรื่องให้น่าจำ จะใครกับใครต่อใครจะดูเป็นคนสำคัญ แต่กับฉันก็เม็ดทำตัวห่างเหินกับเธอทุกวัน
น่ารักมาก
จนถึงในตอนนี้ตอนที่เธอมีเขาคงสงสัยว่าทำไมฉันต้องเศร้า
อืม
ที่ฉันทำแปลกไป ที่เธอ
โอ้โห
เคยแปลกใจ ไม่รู้ พูดได้ไหม
อยากกินวิปครีม
คนที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอคนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ เขาไม่เคยมองผ่านเธอทั้งเธอมองผ่านไป รู้ที่พูดออกมาได้มันก็สายเหลือเกินที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอฉันจะรู้ว่าเธอรักใครรักใครถึงจะรู้ความจริงแล้วเรื่องคงไม่เปลี่ยนไปที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือลืมให้เลย
อืมเคียวติดเลย
รู้จะทำให้เธอทุกใจต้องทำฉันไร
เสียงเอา
ก็เพราะเขาเพิ่งเข้ามาทำให้เห็น
โอ้
โอ้ย
โอ้
เพียงแค่บอกรักก็เพียงแค่บอกไปเรื่องแค่นี้
โอ้
เฮ้ย
ทำให้ฉันทำไม่เป็น จะกับใครกับใครต่อใครจะดูเป็นคนสำคัญ
อุ้ยเสียงติกมาก
แต่ไอ้ฉันคนนี้กับทำตัวห่างเหินไปจากเธอทุกวัน
ฟุกมันหล่อจริงๆเลย
ถูกที่พี่แบงค์ชอบ
จะเป็นเธอในตอนเนี้ย
เอ้ยไม่ใช่
ตอนที่เธอ
ไม่ใช่
พี่เจ
ไม่มีเขาจะรักจะจะจะรักจะจะจะรักจะรัก
ไม่ใช่ อุ้ยเตอร์
ที่ฉันทำแปลกไป ที่เธอเคยแปลกใจ ไม่รู้พูดได้ไหม เรื่องที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอคนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ
อ๋อนี่ไง
เขาไม่เคยมองผ่านเธอที่เธอมองผ่านไปว่าจะพูดออกมาได้มันก็สายเหลือเกิน
ที่เขา
เสียงสูงมาก
ที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอเธอที่รู้ว่าเธอรักใครรักใครถึงเธอความจริงแล้ วเรื่องคงไม่เปลี่ยนไปที่ทำได้ในตอนนี้ก็แค่เลือกให้เรา เมื่อเธอได้รู้ไม่รู้จะคิดยังไง
อืม
เพลงเหมือนเพลงหวายเหมือนกันเนาะ
ที่ ไม่รักเธอก็เคยมีใจ
เออ ทุกทุกวงในกามิ
เรื่องที่เธอไม่พูดก็ไม่เป็นไร
<laughs> มารวมอยู่ในเพลงนี้ แล้วก็ยังเหมือนอีโคติ
มันไปลืมกันไปไม่ควรเก็บใส่
ไม่เหมือน
โอ้
<laughs> ไม่เหมือนแค่กินอายเฉยๆกินอาย เฮ้ย พี่คิม ad-lib
โห
อุ้ยแล้วคือไงเขาชอบพี่ฟลุกเหรอ
เธอไม่รักรักเธอรักเธอ้
อุ ย
ที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ
โอ้ ย
หล่อมาก
โอ้ยมึงทำไมอ่ะ friend zone นี้เหรออุ้ย ถ้าเขาแบบถ้าเขาแต่งตัวแล้วก็พาเขาไปส่งอะไรอย่างนี้เหรอ
รักเธอรักเธอ ที่รู้ว่าเธอรักใครรักใคร เธอรู้ความจริงแล้ว
ไปดามใจเลยหนึ่ง
เปลี่ยนไป ที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ คนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ เขาไม่เคยมองผ่านเธอแค่แค่มองผ่านไป จะพูด
โอ้ โอ้
ที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ ที่รู้ว่าเธอรักใครรักใคร ที่เธอรู้ความจริงแล้วเรื่องคงไม่เปลี่ยนไป ที่ทำได้ในตอนนี้
การใส่เสื้อซีทูปะ
เฮ้ยซีทรู ไม่น่าสังเกตอะ
<laughs> ภาพรวม
อื
โอ
ม้ ชอบสุด
มันดีนะ
ๆดีสุดๆหาซื้อเสื้อโบลิ่งหนึ่ง ก็จบไปแล้วกับเพลงที่ไม่รักของ PROXIE นะคะ เป็นไง ชอบมาก
ชอบจริง
พอแบบสุดๆ ทุกคนแบบดี
มัน มันทำให้นึกถึงตอนกามิกาเซ่
อืมกลิ่นอายกามิกาเซ่มากเลย
ใช่
บางบางไว้ก็แบบ chaotic
เคโอติก
เออ
หวายอะไร
เออ มาหมดเลย
มาหมดเลย แล้ว สีภาพ
อืม
ก็ดี
สีภาพดี วาย วาย ทู เค เหรอ
มูดมูดดีมาก
อืม
ตอนนี้
แล้วเสียงมีเสียง ad-lib ปะเขาเรียก
อืม
แล้วก็เป็นเพลงที่โน้ตสูงด้วย
ใช่กรเสียงสูงมาก น้องอองลี
เสียงสุดยอด
น้องอองลีหล่อมาก
เสื้อผ้าหน้าผมด
เลิศ
ี
เดี๋ยวจะไปหาซื้อเสื้อโบลิ่ง มาใส่บ้าง
เปิดพี แล้วก็ ชอบฉากไหน เอางี้ดีกว่า
ดี ชอบฉากไหนใช่ปะ ฉากที่เขาแบบแต่งตัวเราไปส่งอ่ะอืม
โอ้ชอบทุกๆเจ็บอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไร
แบบ อยากดำใจเพื่อนที่เธอไม่รัก
<laughs>
ไม่สนใจ
แต่ฟุก หล่อมาก
เออฟุก
น้องนางเอกก็น่ารัก
อืม
นั่นแหละ
นั่นแหละก็อย่าลืมไปฟังเพลง PROXIE กันเยอะๆนะทุกคนเพลงที่ไม่รักปล่อยมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ดู MV ปั่นวิวกันได้
สตรีมมิ่งทุกช่องทางเหมือนที่ PROXIE บอกแล้วก็อย่าลืมไปมีอัลบั้มปะ
น่าจะมี
เออ โอเค
ก็นั่นแหละ ติดตาม PROXIE ได้ทุกช่องทางเลย Twitter ไอ จี Facebook
TikTok
ไปทำ challenge กันด้วย
ใช่
เห็นน้องบอกกันว่ามี challenge สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมไปฟังเพลง PROXIE เยอะๆนะอย่าลืมสนับสนุนน้องๆเยอะๆนะคะ
บ๊ายบายครับ